นะครับดาบโล่
ครับดาบโล่ก็ออกมาแล้วนะครับดาบโล่ดาบล่างการจำลองการรบนะครับอ่า
ดาบล่าง
อ่าไวเลยลูกไวเลยอ่าต่อสู้กระฉับกระเฉงว่องไวอ่า อันนี้เราก็มาดู ตัวเล็กนะครับอันนี้ก็ อยู่ที่ป หก กันเลยนะครับอ่าอยู่ป หก ครับตัวเล็กตัวน้อยครับ โรงเรียนเสาให้วิมลอ่าสระบุรีนั่นเองนะอ่า น้องๆอ่า อ่าก็ขึ้นมาก็ต้องมีประเพณีครับก็คือการไล่ลำการย่างสามขุมนะครับอ่าเดินแปลงกันเข้าหากันนะปะเข้าไปแล้วครับตบเข้าไปโอ้ยโอ้ยชับชับโอ้ยนะอ่าโอ้ยอันนี้ก็ เรียกว่าเราใช้ดาบจริงซ้อมกันเลยนะครับเหมือนก็จะมีดาบหวายดาบจริงนะครับอันนี้ก็ดูความสามารถของเด็กนะครับว่าว่าเรา
เขาฝึกฝนได้ขนาดไหนนะครับ
มีเด็ก เด็กไทยของเรามีศักยภาพนะฮะมีศักยภาพที่จะเล่นได้หลากหลาย
ครับผม
นะครับอ่ามีจิตใจที่ต่อสู้กันแล้วนี่เราก็ต้องเติมในเรื่องของคุณธรรมเข้ามาด้วยนะความความกตัญญูรู้คุณนะครับเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายนะครับแล้วก็ห่างไกลจากการเล่นเกมอินเทอร์เน็ตนะเราก็พยายามที่จะรณรงค์นะครับไม่ให้น้องๆลูกหลานของเราเนี่ยไป เล่นเกมมากจนเกินไป
ครับ
นะครับอ่า
เอาเวลาว่างจากนั้นมาฝึกซ้อม
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะฮะคือไม่ไป
กีฬาภายในดีกว่า
เล่นอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์นะทำให้เกิดประโยชน์นะสร้างสรรค์ความดีก็จบกันไปนะครับสำหรับเยาวชนตัวน้อยๆจากโยนกอุทยานครับ รายการต่อไปเลยครับอาจารย์ครับ ก็เป็นกระบี่นะกระบี่ เด็กหญิงตัวน้อยๆเหมือนกันนะครับ